สวัสดีครับผม สบายดีพี่น้องป้องปายหมดจุผู้จุคน นี่กะมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเสริฐ แชลแนล แล้วครับผม นี่กะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจคลิปบ่าวเสริฐต่อไปพี่น้องเนาะ นี่กะบ่าวเสริฐก็จะพาพี่น้องกินข้าว กินแกงหน่อไม้พี่น้อง กินไม้กินตอกอีกแล้วพี่น้องเนาะ นี่ก็ผักพี่น้อง ผักสะเดาพี่น้อง กินกับ เอามาจากบ้านลุงอ้วนพุ้นแหละพี่น้อง แต่ในนอกจอน่ะเรียกลุงพี่น้อง ข้างในจอก็เรียกบ่าวอ้วนชันเซโนครับผม นี่เพิ่นมาฝากมื้อนั้นพี่น้องเอ้ย นี่ อื้อหือ พี่น้อง ผักสะเดาพี่น้อง แต่มีแต่ยอดมันดอกพี่น้อง ใบอันนั้น ดอกมันก็ร่วงหมดแล้วพี่น้องเอ้ย มา มาพี่น้อง ลืมเด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเสริฐพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวเสริฐพี่น้องเนาะ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้อง เพื่อไม่ผิดพลาดคลิปต่อไปพี่น้อง เพื่อไม่ผิดพลาดคลิปงามๆ หรือว่าคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ พี่น้องเนาะ เว้าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยครับผม มา ก่อนอื่นก็กินแล้วพี่น้อง อยากได้ไปนี่ นี่ข้าวเหนียว อื้อหือ ฮ้อน สดฮ้อนๆ โลดนี่ บ่ฮ้อนแล้ว เย็นแล้ว ผักสะเดาพี่น้อง นี่ แกงหน่อไม้กับกินผักสะเดา แกงแบบอันนั้นไทยๆ พี่น้อง แกงแบบใส่ผักอีตู่ ผักชะอม คันจอง ใบม่วงกันนะ นี่กินกับแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย กินกับแกงหน่อไม้แซ่บได้นี่ แต่มันจะแก่หน่อยหนึ่ง นี่ ลองกินเบิ่ง แซ่บบ่แซ่บก็ว่าไป เข้าท่า อยากแก่หน่อยหนึ่ง ออกเปรี้ยวๆ มันแก่แล้ว เดี๋ยวลุกก่อน นี่มันแก่กินยาก นี่ต้นอ่อน แซ่บ กินกับหยังก็แซ่บ สุดยอด ลองกินเบิ่ง ใบมะม่วง ยอดมะม่วงกินกับแกงหน่อไม้ เห็นแต่คนอื่นว่า บางคนนะ กินแบบใบมะม่วงกินกับอะไร กินกับลาบกับก้อย แต่บ่าวเสริฐกินกับนั่น ใบมะม่วง แซ่บเลย กระตุ้น เข้าท่าดีพี่น้องเอ้ย แบบต้องรูด กัดแข้วเจ้าของ <laughs> สุดยอดแฮง บ่แซ่บไปไสพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ก็บ่าวเสริฐแกงเอง สุดยอด เอ้า โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้แหละพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดติดตามช่องบ่าวเสริฐพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเสริฐเด้อพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ขอแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับผม ขอให้ดูแลเด้อ ดูแลสุขภาพร่างกายพี่น้อง ช่วงนี้ก็เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวแดด เดี๋ยวร้อนนะพี่น้องนะ ก็ฝากไว้เด้อพี่น้อง ฝากดูแลสุขภาพร่างกายนะพี่น้องเนาะ ขอให้ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีนะพี่น้อง โอเคครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบายนะพี่น้อง